โด่งดังว่าตอนนี้ได้หมากตั้ง หกร้อยกว่าตันที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากเรียนรู้นะฮะอันดับหนึ่งนะครับอันดับสองก็คือว่าอยากรู้ว่าเอ๊ะมัน หมากเนี่ยมันไปปลูกในสวนยางหรือว่าสวนไม้อื่นๆได้ไหม อย่างเงี้ยครับที่บ้านเอราวัณเนี่ยก็ ครึ้มไปด้วยป่าไม้ หลายอย่างนะครับผู้คนที่นี่ขยันหมั่นเพียรมากครับนี่ ก็ทำให้ภาคอีสาน ตอนบนอย่างเลยเนี่ย เต็มไปด้วย ป่าไม้ก็เพราะยางพารา นี่แหละครับเป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่ง ยังคงมีสวนอ้อยอยู่บ้าง นะให้เห็นเพราะว่าที่นี่ใกล้แหล่งใกล้โรงงานน้ำตาลวังสะพุง นะครับก็ ยังมีคนปลูกอยู่นะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ผมเจริญทองหลอมนะครับแห่งเยี่ยมไร่ชมสวน จากสวนเกษตรแม่โจ้ท่าข่อยวันนี้บุกมาถึงเมืองเลยนะครับที่อำเภอเอราวัณ มาหาสวนหมาก PJ
ครับ
PJ
โอเค
ครับที่โด่งดังว่าตอนนี้ได้หมากตั้ง หกร้อยกว่าตันที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากเรียนรู้นะฮะอันดับหนึ่งนะครับอันดับสองก็คือว่าอยากรู้ว่าเอ๊ะมัน หมากเนี่ยมันไปปลูกในสวนยางหรือว่าสวนไม้อื่นๆได้ไหม อย่างเงี้ยครับวันนี้ก็มาเจอ
มาเจอแล้วครับมาเจอแล้ว
คุณลุงชื่ออะไรนะ
สอนนะครับ
ลุงสอนเนาะ ลุงสอนก็ดูแลของเท่าแก่ ตรงนี้นะครับก็ ดูแล้ว ลุงสอนปลูกกันมาเนี่ยประมาณ เอ่อตอนนี้มันปลูกกับกับยางพาราเนาะ
ครับผม
อันนี้อันนี้คือแถวยางพาราจะเห็นเห็นกรีดน้ำน้ำยางอยู่ใช่ไหมแล้วก็มีสวนหมากเป็น เป็นช่วงเป็นช่วง แล้วหญ้าปลูกของลุงสอนเนี่ย เอ่อปลูกยังไงครับ
เม็ดห้าสิบคูณเม็ดห้าสิบครับ
ตรงหมากเนี่ยจะเอาเม็ดห้าสิบ
ใช่ใช่
คูณเม็ดห้าสิบ
จากต้นยางมาหาหมากก็ประมาณสองเมตร
จากต้นยางมาหาหมากสองเม็ด
ครับประมาณ
นะฮะ
ร่องยางหนึ่งประมาณสามแถว
ร่องยางเนาะ
ครับ
ร่องยางมันสามคูณเจ็ดนะ
ครับผม
อ๋อ
ร่องยางหนึ่งก็ปลูกหมากได้สามแถว
สามแถวอ๋อหมากได้สามแถวเลย
ครับ
ทีนี้ร่องมาร่องยางเนี่ยพอปลูกไปแล้วเนี่ย เอ่อหมากมันมันมาแซมเนี่ยคิดว่าน้ำยางที่ที่ได้เนี่ยตอนนี้กรีดแล้วกรีดกรีดยางมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
เพิ่งกรีดแล้วครับในปีเดียวเนี่ย
เพิ่งเพิ่งกรีดได้ปีเดียวเนาะยางยางเนี่ยมันกี่ปีนะกรีดกี่ทีอ่ะกรีดครั้งแรกอ่ะ
เจ็ดปี
เจ็ดแปด
เจ็ดปี
กำหนดการยางนี่เจ็ดปี
ปีครับแต่ก่อน มันกรีดไม่ได้เพราะมันต้นมันมันมันเล็กไงเพราะว่าดินแถวนี้ไม่สวยยางมันไม่โต
อืมอ๋อขนาดดินไม่งามนะแต่
ครับ
อันนี้เป็น
หมากงามนะ
เป็นดิน
เออขนาดดินไม่งามสำหรับสำหรับยางพาราเนาะ
ยางพยาพารา
แต่หมากเยอะงามนะ
ครับ
อันนี้ถือว่างามเนาะผมว่าเนาะ
ครับ
ยางพาราเนี่ย ปลูกคู่กับหมากเนี่ยน้องสอนคิดว่า น้ำยางมันจะลดคุณภาพอะไรลงไหมเท่าที่
ไม่ลดนะครับ
ไม่น่าจะลดเนาะ
ไม่ลดครับผม
เพราะเพราะทำไมคิดว่าอย่างนั้นฮะ
เพราะมันก็
ก็ยังได้อยู่
มันมันมันก็ยังได้อยู่นะ
ฮะ
มันยังได้อยู่กรีดมันก็ไหลไหลดีน้ำยางนะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
เพราะว่าอีกอย่างยางเราก็ได้กินปุ๋ยกับหมาก
อืม
เพราะว่าเราใส่หมาก
ใส่ปุ๋ยหมาก
ปีหนึ่งใส่ปุ๋ยหมากปีหนึ่ง
อืม
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยยาง
สองรอบสามรอบ
อืมอืม
มันไม่ไม่ได้ไม่ใส่เลยยาง
เออ
อืม
มันก็ได้กินหมดแหละมันก็
แล้วใช้ปุ๋ยอะไรที่ใส่ใส่
ก็ปุ๋ยทั่วไปใส่พวกหมากครับพวกพวกสูตรเสมอมั่งอะไรมั่งประมาณนี้
หมัก อ๋อก็ใส่
อินทรีย์ด้วยปะ
กี่กี่วันครั้งอ่ะ
เดือนละครั้ง
เดือนละครั้งใส่ปุ๋ยเนาะ
น่าจะครับผม
อันนี้อันนี้รดน้ำยังไงอ่ะ
ก็นี่ครับเนี่ยปล่อยน้ำมาจาก
ปล่อยตาม
อ๋อต่อยปล่อยปล่อยสายยางเลย
ปล่อย สายยางครับตามสาย
สายยางดำเลยครับอ๋อสายยางดำเลย
วางระบบนะครับ
สาย สายไอ้ท่อท่อเมนสองนิ้ว
ครับ ครับ
สองนิ้ว
มาแล้วก็มีวาล์ว
มีวาล์ว
แล้วก็
ใส่พี
มีสายสาย พี อี
ครับ
แล้วตรง พี อี นี่ก็ก็เจาะรูเอาไหม
เจาะนี่ไงครับอาจารย์
เจาะครับเจาะเนี่ย
เจาะเป็น
อ๋อแทงเอาปีกผีเสื้อใส่เลย
ใช่ครับ
ให้มันชี้ชี้ลงมา โอ้มามาเป็นโคนเริ่มเลยครับ
แข็งแรง
นะ วันนี้วันนี้เรามี อาคันตุกะมาด้วยนะครับก็คือพี่ชัยกับป้าดาจะมาจะปลูกหมากเหมือนกันจะมาเรียนรู้ด้วย
ครับ
เรียนรู้กันที่นี่แหละครับ แล้วก็ เอ่อ ดูเรื่องดูเรื่องงามเนาะหมากเนาะ
งามงามร่มรื่นดี
เออร่มรื่นแล้วก็ตอนแรกก็ก็ห่วง
มันมันเหมาะกับคน
หืม
เหมาะกับคนง่ายๆว่าเกษียณ <laughs> จะเกษียณนะ
อืมหมากนะอืมอืม
คือจะเกษียณกรีดยางไง
ครับครับ
อืมถ้าไม่เกษียณได้ไหม
ไม่เกษียณก็ได้ทำแล้ว
ก็ได้ก็คือเกษียณตอนที่หมากออกผลแล้วเนาะเออ
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับเรื่อง
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเราอายุยี่
ใจใจชอบง่ายๆไง
ถ้าเกิดเราอายุยี่สิบเอ็ดแล้วกำลังจะไปหางานทำใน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 โรงงานสมุทรปราการเนี่ยแต่พ่อดันเอาสวนหมากให้
อ๋อ
ยี่สิบไร่เนี่ยเกษียณไหม
ได้ได้ไม่
ไปไหม
<laughs> ต้องอยู่เลย
เออเกษียณเลยก็คือไม่ต้องทำอะไรนะครับอันนี้อันนี้ก็พูดกันกระเซ้ากันแต่เป็นจริงเนาะ
ครับ
มันไม่มีงานเนี่ย
ครับ
ถ้าขยันก็เก็บหมากขายเออเก็บเก็บกาบหมากขาย
ครับ ได้ได้ทั้งหมดเลย
ฮะ
ครับ
แต่ถ้าเราขี้เกียจ
ผมจะจำ
ถ้าเราขี้เกียจแล้วก็ แล้วก็ปล่อยปล่อยมันแล้วก็ได้เฉพาะ ลูกหมากก็พอนะครับ
มันมีประโยชน์หลายอย่าง
อาลงชัยจะถามอะไรถามเอา
ก็
สงสัยอะไรบ้างอันที่อยากจะอยากจะปลูกเลย
ก็คือสงสัยแต่ว่า ไอ้น้ำนี่หมายความว่าเราบ่ได้ พอให้มันอยู่รอดแค่นั้นนั่นบ่
ครับผมครับ
อืม
อืม
บ่ถึงกับว่าต้องใช้ให้มาก
แค่แค่ แค่พยุงให้มันรอดในช่วงหน้าแล้ง
เออ
อืม
แค่นั้นเอง
หน้าแล้ง
ครับ
หน้าฝนนี่ก็สบาย
หน้าฝนนี่ก็สบายไม่ต้องอืม
ครับหน้าหน้าฝนเดี๋ยวมันจัดการของมันเองพวกมาจะโตของมันเองเลย
อืม
อืม แล้วเท่าที่เท่าที่ลุงชัยไอ้กรีดยางมาเนี่ย ต้นยางมันสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ย มันคิดว่ามันจะเอากันไหวไหมยังไง
ถ้าปลูกในสวนยางนี่เนาะของผมมันยางใหญ่เลย
เอาอย่างใหญ่แต่ถ้าถ้า
ก็ต้องแต่งกิ่งออกก่อน
ถ้าไล่กันถ้าไล่กันไปเนี่ยเราก็แต่งกิ่งยาง
ต้องต้องแต่งแต่งกิ่งออกก่อนแล้วค่อยปลูกถ้าเราไปปลูกแล้วเราไปแต่งทีหลังเนี่ยเพราะว่ายางมันสูง
แต่แต่ยังไงผมก็จะจะจะปลูกพื้นที่โล่งอยู่ไม่ไม่
ต้นหมากมันเล็ก มันจะแต่งไม่ได้ไง
อืมอืม
ไม่ได้ปลูกสวนยาง
ไม่ปลูกในสวนยาง
เอาพื้นที่โล่งเพราะว่าผมโค่นแล้ว
อืม
ไม่เออโอ้
<laughs>
ได้เลยครับ
อันนี้รักพี่เสียไรน้องแต่อันนี้เขา
เออโค่นแล้ว
เออ
โค่นแล้วยาง
คือรักเดียวใจเดียวอ่ะ
คือกรีดบ่ได้แล้ว
อ๋อยางกี่ปีละยี่สิบห้าปียัง
ยางผมสิบยี่สิบไม่ทุเรียนไงก็กยทนี่ยังบอกว่า
ยี่สิบปีก็เริ่มน้ำยางเริ่ม
ปลูกปีสี่เจ็ด
โอ้เสียดายเสียดายเสียดาย
ฮะ
ปลูกปีสี่เจ็ดสี่แปด
ต้นยางอะพ่อ
ที่สวน
กรีด
อ๋อ
โค่นแล้วนะ
มาสิบกว่าปี โค่นเลยผมไอ้หน้ายางผมนี่ยังสวย
เนี่ยเป็นเพราะอะไร
คือผมไม่ไหวไม่ลูกก็ไม่ได้กรีดไปทำงานใครมัน
อื ม แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นหมากนี่ไม่ต้องกรีดเนาะ
ครับ
สบาย
คนมาปีนเองเลย
หลับอดนอน
โอ้รับ
เออ
ทั้งคืน
นั่นแหละคือปัญหา
อ๋อ
นี่ไอ้นี่เรา
ครับ
อ๋อ
ไม่ได้อดอันนี้เราถึงหน้าเก็บแล้วก็เก็บกลางวัน
ถ้า ถ้ากลางวันนี่ เนี่ยถ้า
อ๋อ
คืนแล้วก็นอนเต็มอิ่ม
วันกลางวันนี่ผมทำงานได้
อ๋อหมากนี่นะนอนนอนเต็มที่แล้วก็กลางวันก็มาเก็บ
เออ
ครับ
มีคนมาเก็บบ่จ้ะ
ช่วงนี้ก็ต้องคนงานเก็บเองเพราะว่ามันมัน มันบ่ได้สูงสอยได้สอย
อืมสวยได้
แต่มันสูงขึ้นไปอีหลีมัน
เออมันใช้มีดซอยนี่นะ
ขึ้นไปเกินกำลังเฮาเนี่ยต้องมีทีมงานมากขึ้น
อืม
ต้องมีลิง
ครับ
นี่คนก็ได้
คนละ
คนนี่นะทำสารพัด
คน
ลิงอ่ะงู
คนแถวภาคใต้
งูเหลือมมันกัดไอ้รัดมันมันยังเอาออกไม่เป็นอ่ะ
ครับคนแถวภาคใต้
คนนี่ไม้ฟาดได้
คนแถวภาคใต้เขาจะมี
อ่ะทีนี้
ถ้ามีกิ่งขึ้นได้
อ๋อมันไม่มีกิ่งมีง่ามเนาะ
แรงๆมามันยังไม่หักไม่โค่นเลย
อืม
อืม
อันนี้อันนี้ไม่มีกิ่งนี่ขึ้นไม่ได้หรอก
อืมอืมอันนี้แต่คนที่คนเขาเอาเอา เขาเรียกว่าเอา
แข็งแรง คนที่ขึ้นแข็ง
เขามี มี
เขาเอา
ผ้าใส่
เป็นเป็นเหมือนผ้าผ้าคาดนักนักมวยอ่ะผ้าคาดหัวนักมวยอ่ะ
อ๋อ อืมอืม
ใส่ใส่ใส่ตรงเท้ามาเราอ่ะดึบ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 อะไรอย่างเดียว
<laughs> เป็นตัวหนอนไปเลย
เออเป็นเป็นเลขแปดนะนะ อืมอันนี้คือยังไงเขาก็มีทีมงานมาเก็บเนาะ
ครับ
ถ้าคนเก็บ แล้วเราสวนสวนนู้นเก็บไปกี่ครั้งละ
ข้างเดียว
ครั้งเดียวเนาะ อืมแล้วดูท่าทางว่าหมากนี่โอเคไหมจะไป
โอเคครับ
โอเคเลยไหมอืม
ตอนแรกผมนึกว่าจะไปไม่รอดแถวอีสานจะปลูกได้ไหมผมว่า
อืม
ที่นี่ปลูกไปโอ้งาม
กลายเป็นว่าปลูกแล้วงามเนาะ อืม
ดินแดง
อืม
อ่าดิน
ดินดินนี่พอดีนะครับเพราะว่า
อืม
เจ้าของสวนเก่าที่ที่เจ้าของดินเขาปลูกอย่างสามรอบ
อืม
ปลูกแล้วก็
อืม
ปลูกยางพาราสามรอบ
ตายปลูกแล้วก็ตาย ครับตาย
อืม
อ๋อเพราะว่ามันตาย
ตายเพราะดินไม่ดี
ตาย
อืม แสดงว่าดินนี้ต้องมาปรับปรุงให้
ครับ
อืม
ดีขึ้น
แต่ก่อนผมผมผมถามนะพวกชาวบ้านเขานะเขาบอกว่าแต่ก่อนมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแถวนี้
วันนี้ปลูก พะลาได้ อืม
มันจะมากินดินแถวนี้เป็นเป็นดินโป่ง
เค็มโอ้ดินเค็ม
อ๋อเค็มเหรอ
ครับ
ดินเค็มอืม
แถวนี้
ปลูกหมากแล้วงามค่ะ
อืม ก็ขนาดยางพารายังงาม
เออไงใช่ใช่ใช่
ดินมันติดโคลน
ยังไง
ดินมันติดโคลนอันนี้ดินมันเขาไม่ติดโคลนเลยอ่ะ
เออ เราเดินแล้วรองเท้ามัน หนาขึ้นไปเรื่อย
เออ
ฝนตกนะฝนตกใหม่ๆอ่ะ
ไปเดินไปนู่นเลย
ไปไปเราไปเดินดูครับเขาบอกว่าหมากเนี่ย เม็ดครึ่งเนี่ย มันมันไอ มันถี่ไหม ดูแล้วไม่ถี่นะใบมัน
ก็ประมาณไม่ห้า
ก็มันขึ้นได้เนาะ
ฮะ
ก็ประมาณไม่ห้า
มันขึ้นได้แล้วก็งามอยู่
ใบมันก็แหวกเนี่ยฮะ
ครับ